ก็ต้องอย่างว่าไงมันเป็นคดีกฎหมายก็กฎหมายไป นะ
ยังใช่ไหม
ก็มันก็ต้องเดี๋ยวดูวันนี้อัยการจะว่ายังไงว่าไอ้ที่เราสิ่งที่เราให้สอบเพิ่มเติมว่าเขาDSI สอบยังเนี่ย
32 คนเราใช่ไหม
ก็ผิดจริงอยู่แล้วอ่ะประเด็นคดีอาญาต้องเอาให้ชัดว่าใครทำผิด ใช่คดีอาญามันมีความผิดร่วมกันได้แต่ถ้าเกิดมันแยกกันได้ล่ะ คนที่ บริสุทธิ์จริงๆไม่มีไง ทำไมต้องเอาคนคนนี้เห็นไหมพอเอาคนคนนี้ไปเขาเรียกสำนวนนี่จะเสียหายทั้งคดีละ ก็ถูกคือเรื่องนี้มันมาเป็นเรื่องผลประโยชน์แล้วมันเป็นการกลั่นแกล้งหมดแล้วผมสรุปให้เลย อ๋อ มันตกลงไม่มา เดี๋ยว ตามตรงเด่นแค่นี้
แล้วเจ้าหน้าที่จะนำฝ่ายเข้าไปไกล่เกลี่ยนะ
คือพวกนี้เป็นพนักงานที่ร่วมกันฟ้องคดีแรงงาน ก็ฟ้องกันเป็นพันคนนะครับแต่พวกนี้ถือว่าเป็นผู้ที่ไม่ถูกตั้งข้อหาคือรอดคดีพิเศษมาได้ วันนี้แค่เห็นว่าพรรคพวก โดนไป34คน ก็เลยมาให้กำลังใจที่จะสู้คดีนี้ต่อไปนะครับ ส่วน พวกนี้เขาก็ดำเนินคดีผู้บริหารกลับไปแล้วในข้อหาตามมาตรา157ใช่ไหมครับโดยคุณฉัตรชัยจันทร์ไพบูลย์เนี่ย
ใช่ครับ
ได้รับมอบอำนาจมาแจ้งความจับผู้บริหาร130คนในข้อหาที่ว่าเนี่ยว่ากลั่นแกล้งให้พวกนี้อาจต้องได้รับโทษทางอาญา นะวันนี้พอเขาไม่ได้รับโทษโดนแค่34คนเขาก็เลยต้อง ดำเนินคดีกลับไปนะแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะต้องมีการฟ้องคดีแพ่งเรียกค่าเสียหาย จากการที่ทำละเมิดกับพวกนี้ เรื่องแรกคือทำละเมิดยังไงคดีแรงงานเขาฟ้องไปคนละ3 ล้าน4 ล้านยกฟ้องหมดเลยเพราะว่าถูกคดีพิเศษเนี่ย ไป สอดแทรกในคดีแรงงาน นะฮะพอเขาอดคดีแรงงานคนละ 2-3 ล้านเขาก็จะไปตั้งเรื่องฟ้องใหม่อีกคนละอาจจะสัก 4-5 ล้าน
ครับผม
นะครับนี่แหละมันเป็นเรื่องที่มันไม่รู้จบเลยคดีเนี้ย นะ มันเกิดเรื่องขึ้นมาแบบไม่น่าจะเป็นไปได้เลยทั้งที่เงินค่าล่วงเวลาเพียงแค่สิทธิของเขาอะนะทำให้เขาอดแล้วยังมีคดีอาญาตามมา ใช่ไหมครับ ถามว่าพวกนี้ยอมไหม
ไม่ยอม
แล้ววันนี้เราไงเราจะช่วยพวกเราไหม
ช่วย
คือวันนี้อัยการครั้งที่แล้ว28 29 มีนาพอเรียนอะไรส่งตัวมาที่นี่นะสั่งฟ้อง ทางผมก็ในฐานะทนายความช่วยเหลือเขาก็ทำเรื่องขอความเป็นธรรมไป ในการสอบพยานเพิ่มเติมนะครับซึ่งตอนนี้ท่านเจ้าของสำนวนท่านกำลังดูอยู่ นะดูเพื่อหนึ่งถ้ามันเป็นองค์ประกอบที่สมควรจะสอบเพิ่มเติมเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการสอบสวนไม่ชอบไหมกลั่นแกล้งไหมนะ ก็อาจจะใช้เวลาในการพิจารณาแล้วท่านก็เลยขอเลื่อนที่จะมาฟังผลอีกทีวันที่ 28 มิถุนาแล้วครั้งนี้ถ้าเผื่อว่าฟ้อง ก็คงต้องเอาตัวไปที่ศาลนู่นเลยอาญาทุจริตที่ตลิ่งชัน นะแต่ถ้าไม่ฟ้องหรือเลื่อน ก็คงจะเหมือนวันนี้นะครับ นะแต่พวกนี้ยังไงก็ต้องมา
มาให้กำลังใจครับ
ให้กำลังใจกันตลอดแหละ
กำลังใจเพื่อน
ครับผม
เพื่อน34 คน
34 คน
ใช่
ซึ่ง ถูกทางผู้บริหาร
ถูกครับ ครับกลั่นแกล้งอ่ะพูดตรงๆเนี่ย มันไม่ได้ความผิดหรอกครับเพราะว่าการทำเอกสารทั้งหมดเนี่ย ทนายเป็นผู้ทำทนายก็ยอมรับว่าเขาขาดความเข้าใจ ตอนนี้ว่า ทางDSI เนี่ยถ้าเรือส่งมาถ้าDSIก็ต้องดำเนินการไปตามรูป แต่นี่จริงๆแล้วความผิดนะจริงๆเลยนะผมก็ไม่โทษใครทนายเขาก็อาจจะขาดความเข้าใจแค่นั้นเอง ครับเพราะเขาไม่ทำงานในทางนี้ก็ไม่เหมือนคุณทนายกฤษดาเพราะว่าท่านชำนาญในเรื่องพวกนี้ เราเลยรอดมาได้
คือคดีเนี้ยนะพิเศษเนี่ย ถ้าไม่มีกลุ่มของทนายที่ว่านี่ไปทำพลาด ไม่มีใครโดนฟ้องเลย
ไม่มีครับ
นั่นแหละโอ้โหผมว่า ซึ่งคดีพิเศษที่ไหนนะครับ <laughs> ไม่ได้ตัวผู้ต้องหาเลยนี่แย่นะ เขาก็เลยโชคดีได้ไป 34 คน
ก็คือ 34 คนจากจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ
1,000 กับ 19 คน
1,019
อ๋อตอนนี้กองปราบกำลังทำสำนวน ส่งให้กับปปช.ภายใน30 วัน นะอันนี้ก็จะใกล้ๆแล้วล่ะผมสอบถามท่านสารวัตรเจ้าของสำนวนแล้วบอกว่ากำลังรวบรวมให้ผู้บังคับบัญชาทำเรื่องส่งปปช.พอได้รับ เลขที่ส่งไปปปช.เดี๋ยวทางเนี้ยทางคุณฉัตรชัยเนี่ย ก็จะไปตามเรื่องที่ปปช.ว่าปปช.จะ พิจารณาคดีนี้เองหรือส่งกลับมากองปราบ ขอฟัง ผลคดีของพวกนี้แหละที่ไปฟ้องแพ่ง ศาลแรงงาน นะ
แล้วผลคือ
ผลก็คือศาลก็พิจารณาเหมือนเดิมว่าหมดอายุความ
เรื่องอายุความอย่างเดียวครับ
นะ ใช่
ไม่ได้เงิน
คือจริงๆอ่ะคดีเนี้ยคดีรุ่นพวกเนี้ยนะเขาฟ้องอยู่แล้วภายในอายุความ ฟ้องมาตั้งแต่ปี555 นะเสร็จแล้ว สู้ไปสู้มาเขาสู้แบบเนี้ยว่าไม่ได้ทำงานจริง แล้วมีดีอะไรเข้ามาตามจับ
เขาก็เลยกลั่นแกล้งโดยการที่ไปร้อง DSI
คดีตอนนั้นนะของผมเนี่ย800 คนน่ะ ยกหมดเลยครับ มีได้บางส่วนได้วันหยุดบ้างบางทีก็ยกฟ้องเพราะว่า ก็จำเลยสู้อย่างเงี้ยไม่ทำงานจริงเห็นไหม พอไม่ทำงานจริงเราฟ้องภายในอายุความแล้ว ศาล บางคดีบอกว่า ไปหาหลักฐานมาใหม่แล้วมาฟ้องใหม่ภายในอายุความ นะ เวลามันก็เกินอยู่แล้วครับ ไม่หรอกภายในอายุความมันไม่ได้แล้ว ใช่คือวันนี้เราถือว่าเราฟ้องโดยสุจริตภายในอายุความแล้วแต่ว่าโดนคดี DSI มาตัดตอนไปว่า เราทุจริต ศาลก็ให้เงินไม่ได้อยู่แล้วศาลก็ บางทีก็ให้บรรหยุดบางทีไม่ให้เลย พอไม่ให้เลยก็มันก็เกิดกรณีเราก็ไปหาหลักฐานมาฟ้องใหม่ พอฟ้องใหม่รุ่นเนี้ยรุ่นที่ไปฟังเมื่อวันก่อนเนี่ยศาลอุทธรณ์ก็บอก อายุความอยู่ดี มันก็แก้ไม่ได้ฮะ
มีไหม
คือได้ข่าวมาแบบนี้ว่า คนที่ถูก คาดว่าจะถูกดำเนินคดี130 คนนะมีบางคนเนี่ย เขาก็เหมือนกับว่าเขาก็มาปรับทุกข์บอกว่าเขาถูกผู้บังคับบัญชาสั่ง ให้ไปให้การทำนองนี้ให้ไป จัดการเรื่องนี้พอถึงเวลาพอโดนเข้าไปเขาก็ถือว่าเขาก็ เหมือนกับอยากเอาตัวรอดอ่ะใช่ไหมครับ แต่ทีนี้มันช่วยไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นคดีอาญาที่มันเหมือนกับเป็นการกระทำที่มีเจตนากลั่นแกล้งมาแล้วใช่ไหมคุณบอกว่าคุณถูกบังคับมาไม่ได้ คุณก็ไปให้การศาลเองว่าคุณถูกบังคับศาลจะเชื่อไหม ฮะ กลัวผู้บังคับบัญชาทำไงผู้บังคับสั่งอะไรก็ต้องไปอย่างนั้นเหรอไม่ใช่คุณต้องใช้วิจารณญาณคุณเอง แต่ผลสุดท้ายแล้วอย่างนี้แหละครับพอเกิดเรื่องขึ้นมาเขาเรียกตอนนี้เริ่มวงแตกแล้ว
จะเอาตัวรอดแล้ว
ต่างคนต่างก็ซัดนี่ผมไม่เกี่ยวคนนี้ต่างหากใช้ผมไปเห็นไหม แต่ว่าไอการเจรจาเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีทางหรอก
ยอมคุยกับเขาไหมเนี่ย
ไม่
ไม่คุย
เลยคุยแล้วครับ
ทางแล้วนะ
ไม่แล้วไม่
คุยแล้วครับ
มัน
งานนี้ต้องมี
ต้องมีติดคุกอ่ะ
คือคนติดคุกเนี่ยมันต้องติดอยู่แล้วแต่ว่าเงินเขาเนี่ย เขาต้องเอาจากใครนะครับ การท่าเรือ ใช่ไหม
เงินส่วนที่จะได้นะครับ
เพราะ ว่าการท่าเรือเนี่ยคือเป็นผู้กล่าวหาในคดีอาญาที่DSI ดังนั้นการท่าเรือติดคุกไม่ได้แต่การท่าเรือเสียหาย
ซึ่งเป็นผลประโยชน์สิทธิของเราที่เราจะต้องได้รับอยู่แล้ว
ใช่ครับ ถูกต้องผมไม่ได้เอาเกินจากสิทธิของผม
ใช่
เอาส่วนที่ผมจะต้องได้แค่นั้นเองไม่ได้เอาเกินจากนั้นหรือว่าส่วนเกินไม่เอา ครับผมเอาส่วนที่ผมจะต้องได้แค่นั้นเองครับ ผมสู้อยู่แล้วครับสู้มา10 กว่าปีก็ต้องสู้ต่อไป
สู้เปล่า
สู้ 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 ต้องมีครับพี่
แน่นอนขอให้เขาปลอดภัย
หลุดจากคดี
ผม
ครับผม
สู้
ครับ